มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิบริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
สวัสดีครับ ขอให้อ่าน
วันนี้นะคะเข้าสู่วันพุธแล้ววันที่สามกลางสัปดาห์แล้วนะคะ
ครับ
คุ้มทรัพย์หนังสือนะคะที่น้องๆโรงเรียนสาธิตพัฒนากรุงเทพนะคะมีสะสมไปพอสมควรแล้ว หนังสือนะคะที่สะสมไปให้เพื่อนๆนะคะที่ศรีอุดมวิทยาสิงห์บุรีก็ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดเล่มครับ
เล่มเข้าไปแล้วนะคะ ก็มาได้ใช้ได้นะ
ดีครับ
นะมาได้ไกลพอสมควรทีเดียว
แต่วันนี้อยากให้อีกนะฮะ
อยากให้อยากให้อีกเยอะๆเลยนะคะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่สิงห์บุรีด้วยนะเพราะว่าเรียกว่าหัวหนังสือคง
ครับ
หมดอะ
โหผมว่า
ท่วมขนาดนั้นนะทั้งหนังสือเรียน
เละเทะเลยอ่ะดูไม่ได้แล้วล่ะ
ทั้งหนังสือในห้องสมุดนะคะเยอะแยะเลยนะคะเอาเป็นว่านะคะเพื่อนๆจะได้มากได้น้อยนะคะก็ขึ้นอยู่กับน้องๆแล้ว
อืม น้องๆครับ
แล้วคุณผู้ชมก็ต้องช่วยลุ้นกันด้วยแล้วกันนะคะเอาถ้าพร้อมเตรียมตัวค่ะ
ครับ มาข้อแรกพวกเราพวกเรามา
เตรียมตัวแล้ว
ข้อแรกข้อแรกไปคัดคนกันเลย
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆเข้าสู่โลกแห่งเทพนิยายผจญภัยในดินแดนแห่งจินตนาการที่น่าหลงไหลไปกับหนังสือทั้งสามเล่มนี้ ซึ่งนิทานแต่ละเรื่องจะสอดแทรกข้อคิดต่างๆไว้มากมายเช่นความอิจฉาริษยาของพ่อมดในเรื่องอาลาดิน ที่ทำให้เขาได้รับผลจากการกระทำที่ไม่ดีของตัวเอง หรือเรื่องของสโนไวท์ที่สอนให้เรารู้ว่าคนที่ทำความดีย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทน เรามาสนุกกับหนังสือทั้งสามเล่มนี้พร้อมกับน้องๆโรงเรียนสาธิตพัฒนาครับ
ครั้งนี้ก็รู้สึกเขาพยายามกันอย่างเต็มที่นะคะ ก็เห็นความพยายามของเขา แล้วก็การคิดหาเหตุผลของเขาก็ไตร่ตรองมากขึ้น ก็ดีใจค่ะที่เห็นเขามีการคิดวิเคราะห์แบบนี้ค่ะ
ข้อมูลของคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะมีภาพอ่ามีภาพมาให้ได้ดูกันไปดูภาพค่ะแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
ยาพิษภูเขาหัวกะโหลกสมบัติต้นสีแดง
สีเขียวก็มีนะ อ่ะมาคิดกันเลยอ่ะ
ยาพิษมันมีทั้งอาลาดินกับปีเตอร์แพน
เอาเหรอ ยาพิษนี่มีคือเป็นอาวุธที่แบบ basic ในนิยาย นะผลิตยาพิษ
หุบเขาแห่งหัวกะโหลกมาจากเรื่องปีเตอร์แพน
ครับ เออพี่เคยดูปีเตอร์แพนไม่เห็นมีหุบเขาอะไรหัวกะโหลกเลยครับ
แต่ในหนังสือมันมี
โอ้มีหนังสือมีนะครับมีหุบเขาหัวกะโหลกมีพวกเขาค้อเขาเขียวเขาใหญ่ไหมครับ
ไม่มี
จัดคอนเสิร์ตไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
โอ้เดี๋ยวนี้คนในเมืองวัยรุ่นเด็กแนวชอบไปที่หุบเขาอะนะจัดได้ไหมฮะหุบเขาหัวกะโหลกดนตรงดนตรี
ก็ผีมาสิคะก็ผีมาสิคะ
ฮะ อ๋อจัดไม่ได้เลยนะ
หัวกะโหลกอะค่ะ
กระเจิดกระเจิงนะ
มันมาจากเรื่องปีเตอร์แพนละคะ
อันไหนฮะอะไรฮะ เรื่องอะไรฮะอันไหนภาพไหนครับ
ก็จะมียาพิษแล้วก็หุบเขาหัวกะโหลก
ยาพิษนี่ปีเตอร์แพนหุบเขาหัวกะโหลกปีเตอร์แพนนะครับแล้วทรัพย์สมบัติเนี่ยครับ
อีกสองอันหนูไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าเขาน่าจะถามว่าทั้งสี่อย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไง
มีการเกี่ยวข้องกันด้วยแอปเปิลจากเรื่องไหนครับ
สโนไวท์ค่ะ
ทำไมเขาใช้แอปเปิลแดงไม่ใช่แอปเปิลเขียวล่ะครับ
ก็คือว่าตอนแรกอะค่ะตอนแรกเป็นแอปเปิลสีเขียวพอใส่ยาพิษลงไปก็เป็นสีแดง
หรอในการ์ตูนนี้จะเป็นสีเขียวก่อน
เป็นสีเขียวแล้วก็ไปใส่ยาพิษอะค่ะ
ใส่พี่เป็นสีแดงเลย
ค่ะใช่
น่ากินเลย ฮะ
ไม่น่ากินนะคะ
ไม่น่ากิน
แค่กินแล้วก็ตาย
ถ้า ไม่น่ากินแล้วสโน
แค่กินแล้วก็สลบไปอะ
อ้าวแล้วสโนไวท์กินทำไมถ้าไม่น่ากินอะครับ
เพราะเขาโดนถือหลงกลเขาไม่รู้อะค่ะ
อ๋อสโนไวท์ก็ซื่อเนาะ
ไม่เห็นซื่อเลย
สโนไวท์ไม่ซื่อด้วยแล้วเขานิสัยไงครับ
จิตใจดี
โอเคคนละแบบกันเอาละครับสี่ภาพนี้คำถามคืออะไร ฟังจากพี่สายครับ
คำถามนะคะนี่เลย ภาพยาพิษนี้นะคะมาจากนิทานเรื่องใดระหว่างข้อกอไก่ปีเตอร์แพนหรือว่าข้อขอไข่อาลาดินค่ะ
มียาพิษอยู่ทั้งสองเรื่องครับแต่น้องๆเขาจะสังเกตหรือเปล่าว่ายาพิษนี้เป็นของเรื่องใด
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ปีเตอร์แพนหรือว่าอาลาดิน
น้องๆเลือกตอบทั้งกอไก่และขอไข่แต่เลือกกอไก่นะปีเตอร์แพนมีมากกว่าครับ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะเลือกข้อกอไก่นะคะปีเตอร์แพนสิบเจ็ดคนนะคะเลือกข้อขอไข่อลาดินสิบสามคนด้วยกันนะคะ
ทำไมมาจากเรื่องอาลาดินล่ะลูกเอ้ย
ถ้าเป็นประเทศของแขกส่วนใหญ่จะโพกหัว
ก็โดนกระดูกนั่นแหละฟาดหัวมาปั๊บโอ้พันนะปูดเลย
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เป็นประเพณี
เป็นประเพณีของแขกเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูจำฉากหลังได้มันจะเป็นสีส้ม
ฉากหลังเขามีขวดมาหนูจำฉากหลัง
มันจะเป็นเหมือนควันควันนะคะ
มีควันควันควันเนี่ยต้องมีในหนังแขก อ่ะทำไมเป็นเรื่องเรื่องปีเตอร์แพน
ไออลาดินหนูเห็นยาพิษมันไม่ค่อยชัดแต่ว่าในปีเตอร์แพนมันชัดกว่า เขาเอาใส่ให้เราเห็นเลยแต่ว่า
อ่า
ใน
เขาแอบ
เขา
แอบใส่
แอบใส่
อ
แต่ว่าหนูก็เลยไม่เห็นว่าสัญลักษณ์มันเป็นอะไรหนูก็เลยเลือกอันนี้
ืม ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะ ปีเตอร์แพน อาลาดินมาดูกันว่านะคะฝั่งไหนนะคะจะได้ ตอบคำถามข้อต่อไป คำตอบที่ถูกต้องคือ
ในวันนี้จะมีน้องๆผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือ สิบเจ็ด คนหรือ สิบสาม คน
ข้อขอไข่นั่นเองอาลาดินค่ะผ่านเข้าไปเล่นข้อสองนะคะสิบสามคนด้วยกัน
ขวดยาพิษที่เห็นนี้มาจากนิทานเรื่องอาลาดินกับตะเกียงวิเศษโดยสังเกตได้จากรูปหัวกะโหลกที่โพกผ้าอยู่โดยยาพิษขวดนี้ได้นำมาใช้ปลิดชีพพ่อมดใจร้าย ส่วนยาพิษในเรื่องปีเตอร์แพนเป็นรูปขวดยาพิษที่มีควันลอยขึ้นมาเป็นรูปหัวกะโหลกโดยกัปตันฮุกเป็นผู้นำมาใช้เพื่อจะสังหารปีเตอร์แพนครับ
วันนี้นะตั้งแต่เล่นมาเป็นวันแรกที่ตอบแบบไม่เป็นเอกฉันท์ในข้อแรกนะคะทำให้ตอนนี้นะคะเป็นมีผู้กล้าที่จะผ่านเข้าไปเล่นในข้อที่สองของเราในสิบสามคนด้วยกันแต่สิบสามคนก็มีสิทธิ์ลุ้นได้ไม่ว่าจะ
สิบสามคน
ห้าพัน หรือไม่ว่าจะหมื่นหนึ่งนะคะหรือจะลุ้นหนังสือเพิ่ม
หนึ่งหมื่น ครับ อ่ะมาดูกันครับ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะต้องมาดูกันในข้อที่สองนี้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเรา สาธิตพัฒนาไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่สองนี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับ
คำถามข้อที่สองคำถามอ่านสดของเรานะคะมีฉลากมีฉลากมาให้นะคะฝากไว้ที่พี่กบแล้วเรียบร้อยเพื่อจะให้น้องๆได้ดูกันนะคะถ้าดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
เป็นเรื่องของเด็ก และทารกอ่ะมาอ่านเลยครับ
เด็กและทารกไม่ควรรับประทานเฉพาะผู้เสียเหงื่อจากการออกกำลังกายไม่ควรรับประทานเกินวันละหนึ่งลิตร
ตุลว่าไงครับ
ก็ไม่ควรรับประทานของที่มันต้องใช้ฟันเคี้ยวของกินแข็ง
เช่นอะไรครับ
เช่นพวกช็อกโกแลตแอปเปิ้ลอะไรพวกนี้
อ๋อห้ามเลี้ยงเด็กทารกเลยแอปเปิลเนี่ยช็อกโกแลตก็ห้าม
เพราะว่าเด็กมันจะเคี้ยวไม่ได้ อันนี้มันไม่หนูว่าน่าเด็กทารกและคนที่เหงื่อออกน่าจะไม่ควรกินน้ำอัดลม
น้ำอัดลม
เพราะว่าอันนี้เขาเขียนว่าหนึ่งลิตรคำว่าลิตรเป็นน้ำมันจะไปกัดลำไส้ของเรา
เหรอ ลำไส้ใหญ่อะนะ
ที่เขาผลิตน้ำอัดลมมาไว้เพื่อทำอะไรอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
ก็เขาเอาไว้แล้วแต่เราจะเลือกกินหรือไม่กินแล้วแต่เราเอง
เหรอแต่ไม่ควรเลี้ยงเด็กและทารก
หนูว่า
เออ
พูดถึงเกลือแร่ที่สำหรับดื่มหลังออกกำลังกายนะคะเพราะว่าร่างกายเราต้องการ น้ำหลังจาก ที่เราขับของเสียที่เป็นเหงื่อออกมาไงคะ
เหงื่อคือของเสีย
ค่ะและแล้วเท่ากับร่างกายเราสูญเสียน้ำเหงื่อออกมาเพื่อทำให้ร่างกายเราเย็นลงค่ะ
จะกินน้ำชนิดอะไรก็ได้พอ มีเหงื่อไหล
เอาน้ำอะไรก็ได้
แต่ถ้าห้ามแต่ห้ามกินน้ำเย็น
อ่ะทำไมอ่ะน้ำเย็นเราร้อนไงครับ
เพราะกินถ้ากินน้ำเย็นแล้วออกไปวิ่งต่อจะทำให้เรา ป่วย
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ผมเคยทำแบบนั้นแล้วป่วยเลย
ผมผมเอง ผมเอง
เอาละครับเด็กและทารกไม่ควรรับประทานจะเกี่ยวกับสิ่งใดนะครับฟังจากพี่สายเลยครับ
คำถามมีแบบนี้ค่ะฉลากที่น้องๆได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นฉลากของสินค้าอะไรระหว่างข้อกอไก่นะคะเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าข้อขอไข่เครื่องดื่มเกลือแร่ค่ะ
น้องๆจะรู้จักเครื่องดื่มชูกำลังและเครื่องดื่มเกลือแร่หรือเปล่าว่าแตกต่างกันอย่างไร
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
เอาแบ่งเป็นสองนะครับตอนนี้ ส่วนใหญ่ไปขอไข่ครับ
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะ
รู้จักเครื่องดื่มชูกำลังเหรอ
เออถ้าเกิดดื่มเกินหนึ่งลิตรอาจจะเกิดอันตรายก็ได้
อันตรายถึงขั้นไหน
ท้องแตก
โหตายละ
สรุป
ต้องโดนขวดเครื่องดื่มตีแน่ๆ
ต้องเตือนผู้บริโภคทุกท่านเกินวันละหนึ่งลิตรครับ
ครับผม
และท้องแตกด้วยอ่ะมาด้านนี้
ก็คือวันนั้นหนูเคยไปกินเครื่องดื่มเกลือแร่ค่ะแล้วหนูก็หมุนไปอ่านนะคะเขาบอกเขาบอกว่าห้ามเกิน
หนูหมุนตัวอ่านเลยฮะ
ไม่ใช่หมายความว่าหมุนขวดนะคะหมุนขวดค่ะอ่านแล้วเขาบอกว่าห้ามเกินห้ามกินเกินวันละหนึ่งลิตรอะค่ะ
โอ้หนูไปกินทำไมอยู่ดีหนูไปกิน
เออเออทำไมอยู่ๆหนูอยากจะกินขึ้นมา
เหนื่อยอ่ะแม่แม่เป็นคนบอกว่าเพราะปกติหนูไม่ได้กินไงคะ
แล้วหนูเหนื่อยอะไรมา
ไม่รู้มันหิวน้ำแล้วในนั้นไม่มีน้ำด้วยอะค่ะแล้ว
อ๋อช่วงที่น้ำท่วมเขาหายจากห้างเกลี้ยงเลยดื่มเกลือแร่แทนเหรอเรา
หนูไปที่บ้านคุณยายแล้วแล้วมันลืมไม่ใช่ลืมลืมหยิบน้ำมาจากบ้านเพราะเลย
เข้าใจบ้าง
บ้านใหญ่ก็ไม่มีอ่ะ
เข้าใจบ้าง
เพื่อนบอกว่าให้เอาลงมานี้
เพื่อนเขาเชื่อเราแล้วเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
หนูบอกให้เพื่อนลงขอไข่เพราะเพราะว่าขอไข่มันเป็นเกลือแร่แล้วมันมันอาจจะมีมันมันจะมีมันอาจจะมีผสมเกลือแล้วถ้าเรากินเกลือไปมากๆแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในไตแล้วเราจะเป็นโรคไตค่ะ
โอ้
เลือกมาแล้วเรียบร้อยนะคะดังนั้นนะคะถ้าข้อขอไข่ถูก
ครับ
จะได้ขุมทรัพย์หนังสือไปเพิ่มอีก ห้าพัน แต่ถ้ากอไก่ถูกเอาหนังสือเพิ่มมาอีกห้าเล่มคราวนี้ก็มาถึงเวลาลุ้นว่าจะรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่ม ห้าพัน หรือจะรับหนังสือเพิ่มห้าเล่มคำตอบที่ถูกต้องคือ
มาลุ้นกันครับว่านี่คือฉลากของเครื่องดื่มเกลือแร่อย่างที่น้องๆส่วนใหญ่คิดหรือเปล่า
ขอไข่ค่ะเครื่องดื่มเกลือแร่นั่นเองรับเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น นะคะกับอีก สี่สิบเก้า เล่มเย้
คำตอบข้อนี้ดูได้จากคำเตือนที่ว่าเฉพาะผู้เสียเหงื่อจากการออกกำลังกายและไม่ควรรับประทานเกินวันละหนึ่งลิตรเพราะเครื่องดื่มเกลือแร่นั้นเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือนักกีฬาซึ่งจะมีคำเตือนเกี่ยวกับปริมาณการดื่มกำหนดไว้ด้วยส่วนเครื่องดื่มชูกำลังนั้นจะมีคำเตือนว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดเพราะหัวใจจะสั่นนอนไม่หลับเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มผู้ป่วยปรึกษาแพทย์ก่อน และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thai p b s dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสืออาลาดินกับตะเกียงวิเศษมอบให้สิบรางวัลครับ
ในที่สุดวันนี้ก็สะสมเพิ่มไปได้นะคะขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะหนังสือตอนนี้เป็น สี่สิบเก้า เล่มจะครึ่งร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะที่ศรีอุดมวิทยาสิงห์บุรีนะคะก็ได้รับไปด้วยเหมือนกันนะคะก็ต้องยินดีด้วยแต่ว่าก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ยังมีโอกาสให้ลุ้นนะคะสะสมหนังสือเพิ่มแล้วก็ขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไปอีกด้วยนะคะยังไงคุณผู้ชมก็ต้องให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆเลยนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ช่วยลุ้นช่วยเชียร์น้องๆกันต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน